แต่งสีดำยังไงไม่ให้แก่ไปฟังกันค่ะ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามสูงวัยใจแซ่บให้ด้วยนะคะ หนึ่ง match เนื้อผ้าที่ต่างกัน เช่นอาจจะเป็นเสื้อไหมพรมกับกางเกงผ้า cotton แบบที่เล็กใส่อยู่นี้นะคะ เป็นเสื้อผ้ายืดกับกางเกงผ้า cotton ค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นผ้าลูกไม้กับเสื้อหนัง ให้ลุคการแต่งตัวสีดำดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ สอง match เสื้อผ้าสีดำกับเสื้อเชิ้ต เลือกเสื้อผ้าสีดำกับเสื้อเชิ้ตสีขาว จะช่วยทำให้ลุคการแต่งตัวของเราดูมี layer แล้วก็น่าสนใจมากขึ้น สาม เลือกเสื้อผ้าที่มีลวดลายเหมาะกับเทศกาล เช่นลายฟักทอง ลายใยแมงมุม เหมาะกับวันฮาโลวีน ลายดอกไม้ ลาย strip หรือว่าลายกราฟิก ที่ช่วยทำให้ลุคของเราดูมีชีวิตชีวามากขึ้นเป็นต้นนะคะ สี่ เลือก detail เสื้อผ้าให้น่าสนใจ ให้เลือกเสื้อผ้าที่มีรูปทรงหรือว่า detail ที่น่าสนใจ ไม่ดูราบเรียบจนเกินไป เช่นเดรสที่มีสายไขว้กัน เพราะจะช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับลุคการแต่งตัวสีดำ แล้วก็มีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ ห้า ใช้ accessory สร้างความน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอ ต่างหู เข็มขัด หมวก แล้วก็แว่นตา สร้างความน่าสนใจให้กับลุคการแต่งตัวสีดำ ทำให้การแต่งตัวดูดีมีมิติ แล้วก็สนุกสนานมากยิ่งขึ้น หก match กับ item สีแดงหรือว่าสีส้ม การ match เสื้อผ้าสีดำกับ item สีแดงหรือว่าสีส้ม เป็นสีที่เหมาะกับเทศกาลฮาโลวีน จะช่วยทำให้ลุคสีดำมีความสนุก สวยแล้วก็สดใสเข้ากับเทศกาลได้มากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างกับการแต่งตัวที่ช่วยสร้างความสนุกสนานมีออร่า มีความน่าสนใจผ่านความคิด และการสร้างสรรค์ในการ mix and match ของเราได้นะคะ อย่าลืมค่ะ แต่งตัวสวยแล้วถ่ายรูปมาอวดเพื่อนๆใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ